สวัสดีค่ะ ตอนนี้วรดาผ้าครามกำลังจะเดินทางไปตลาดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4กว่านะคะ เพราะว่าวันนี้รู้สึก ตื่นขึ้นมา แล้วกลัวนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย กลัวนอนแล้วมันจะตื่นสายนะคะ ก็เลยออกเดินทางไปตลาดตี 4กว่านะคะ เวลาตอนนี้นะคะ ใช้เวลาไปตลาด1 กิโลเกือบ2 กิโล2 กิโลว่าง่ายๆแล้วค่ะถึงตลาดนะคะ เหลือเข้าเมือง อยู่บ้านวรดาอยู่ที่หน้าค่ายศรีสกุลวงศ์ตชดจังหวัดสกลนครนะคะหนองมันปลาซอย3ค่ะหนองมันปลา1ซอย3นะคะ ออกจากตัวเมืองมา2 กิโลเมตร แล้วก็เข้าซอยนะคะ เข้าซอย บ้านวรดาไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ แต่อยู่ด้วยความร่มรื่นอบอุ่น มีคนสัญจรไปมากมาย แต่ก็ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันนะคะ อยู่ในบ้านของใครของมันนี่นะคะ เส้นทางของวรดาออกจากซอยมาแล้วนะคะ ออกจากซอยสู่ถนนใหญ่แล้วนะคะ วรดา กำลังมุ่งหน้าไปในเมืองนะคะ ตอนนี้ มุ่งหน้าไปในเมืองนะคะ ตอนนี้ผ่าน ตะวันแดงเก่านะคะ ตะวันแดงเก่าก็ปิดไปแล้วค่ะ เพราะเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ยังไม่ถึงตี 5ผ่านไฟแดงที่1ก็ ไม่มี รถเลยค่ะ ไฟแดงก็ยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าไฟแดงแต่ละจุดจะเปิดตี 5นะคะ ก็ขับรถแบบสบายนะคะ ถ้าเราตื่นเช้า ก็เหมือนคำโบราณนะคะ ตื่นเช้าก็ได้งานเยอะ ตื่นสายก็ได้งานน้อย เนี่ยแล้วก็ผ่าน ปั๊มน้ำมัน ผ่านปั๊มน้ำมันนะคะ น้ำมันเชลมีเซเว่นนะคะ มีเซเว่น อยู่ข้างทาง ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่น่ากลัวไปได้ค่ะ โอ้รู้สึกเห็นฟ้าแวบแวบแวบนะคะ เหมือนฝนจะตกลงมา ตกก็ไปค่ะ เพราะหน้าที่ของเรา ตกมากเราก็ไม่จัดของออกเยอะ ตอนนี้ผ่านวัดป่าสุทาวาสนะคะ แล้วก็ผ่านประตูเมืองค่ะ ผ่านประตูเมืองนี่ไม่ใช่ประตูเข้านะคะ ประตูเมืองตอนนี้จะเป็นประตูเมืองเลี้ยวเข้าศูนย์ราชการนะคะเดี๋ยวนี้ผ่าน ร้านพระรูปรัชกาลที่5นะคะ ผ่านไปเรื่อยๆค่ะ ผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ ถึงหอนาฬิกาค่ะหอนาฬิกาเนาะ เพราะว่าตอนนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าวรดาขับรถคนเดียวเนาะนี่เห็นแล้วค่ะเห็นภาพหอนาฬิกา แล้วก็มาจอดไฟแดงนิดนึงชะลออ๋อไม่มีรถจริงๆ ไปแบบสบายนะคะ ไปแบบสบายสบาย มีรถไม่กี่คันมีแต่รถ จอดอยู่ ริมทางนะคะ มีมอเตอร์ไซค์วิ่ง นำหน้าไปหนึ่งคันผ่านไฟแดง ไฟแดงบริษัทไทยสมุทรนะคะไทยสมุทรนะคะ <coughs> แล้วก็ผ่านธนาคาร กสิกรไทยนะคะถึงจุด เขาเรียกจุดป้อมตำรวจกสิกรไทยแล้วก็เลี้ยวขวานะเข้า เทศบาลเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ จะรอเพราะไฟแดงยังไม่เปิดจริงๆค่ะวรดามาแต่เช้าวันนี้ อ๋อมีรถมากมายเลยนะคะดูรถนะคะ มีแต่รถแม่ค้า วรดามาตลาดแล้วก็เซฟนะคะผู้คนเดินยกแยกยกแยก รถค่ะ เต็มถนนนะคะแต่ก็ไม่แน่นสมัยก่อนนี่แน่นนะคะ เห็นไหมคะเห็น เทศบาลจังหวัดสกลนครแล้วนะคะวรดาก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อจะหาที่จอดนะคะวรดาก็เข้ามาอยู่ ด้านหน้า เทศบาลนะคะก็เลี้ยวเข้ามาตรงตลาดสมเกียรตินะคะจอดข้างๆยังเข้าไม่ได้ ถึงที่จอดแล้วนะคะ ถึงที่จอดแล้วมีรถจอดอยู่มากมายนะคะ นี่ค่ะวรดาถึงที่จอดแล้ว โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวรดาจะเข้าไปตลาด ทางเข้าร้านวรดาถึงนี่นะคะเซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเซเว่น ประมาณ200 เมตรก็เลี้ยวขวานิดนึงก็เจอร้านวรดาผ้าคามนะคะในคลิปนี้ถูกอกถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนให้คุณปู่อุปการะวรดานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า See you again บ๊ายบาย.